นิทานชาดก เรื่อง คนมีศิลปะ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอมาตย์ในเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากคนหนึ่ง ประจำราชสำนัก ถ้าเขาได้พูดแล้วคนอื่นจะไม่มีโอกาสได้พูดเลย สร้างความรำคาญให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งพระราชา พระองค์จึงคิดหาวิธีสกัดคำพูดของปุโรหิตนั้น วันหนึ่งพระองค์เสด็จไปพระอุทยานด้วยพระราชรถ ถึงต้นไทรทอดพระเนตรเห็นเด็กกลุ่มหนึ่ง กำลังยืนมุงดูชายง่อยเปี้ยผู้หนึ่ง ดีดก้อนขวดซัดใส่ใบไม้เจาะรูเป็นรูปสัตว์ต่างๆอยู่ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตร ทรงคิดได้วิธีสกัดคำพูดของปุโรหิต รับสั่งให้ชายง่อยเปี้ยเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ในราชสำนักของเรามีคนพูดมากคนหนึ่ง เจ้าสามารถทำให้เขาหยุดพูดได้ไหม เขากราบทูลว่า ถ้าได้ขี้แพะถังหนึ่งอาจทำให้เขาหยุดพูดได้พระเจ้าค่ะ จึงรับสั่งให้นำชายง่อยเปี้ยเข้าวังด้วย ให้เขานั่งภายในม่านเจาะรู ตรงกันกับที่นั่งของพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากนั้น พร้อมให้วางขี้แพะแห้งไว้ใกล้ๆชายง่อยเปี้ยนั้น พอได้เวลาพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้า เขาก็เริ่มกราบทูลพูดโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่น เมื่อเขาอ้าปากพูดคำไหน บุรุษง่อยเปี้ยก็ดีดขี้แพะที่ทำเป็นก้อนเล็กๆผ่านม่านเข้าปากเขาทุกคำพูด พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้กลืนกินขี้แพะโดยไม่รู้ตัว พระราชาทราบว่าขี้แพะหมดแล้วจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ท่านกินขี้แพะไปตั้งถังหนึ่งแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือ ท่านจงไปถ่ายท้องก่อนที่จะเสียชีวิตเถิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พราหมณ์ปุโรหิตปิดปากสนิท แม้ใครจะพูดด้วย ก็ไม่ค่อยจะพูด พระราชาทรงสบายพระทัยแล้วรับสั่งให้พระราชทานบ้านสี่หลัง อยู่ในสี่ทิศ พร้อมทรัพย์สินแก่ชายง่อยเปี้ยนั้น ฝ่ายอำมาตย์ได้เข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลว่า ธรรมดาศิลปะในโลกบัณฑิตทั้งหลายพึงเรียน แม้เพียงดีดก้อนกรวดก็ยังช่วยให้ชายง่อยเปี้ยได้ทรัพย์สมบัตินี้ แล้วกล่าวคาถานี้ว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะแม้ชนิดใดชนิดหนึ่งก็สามารถให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยแท้ ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรบุรุษง่อยได้บ้านทั้งสี่ทิศก็ด้วยการดีดขี้แพะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศิลปะเป็นสิ่งจำเป็นกับชีวิต และไม่ควรเป็นคนพูดมาก